ในประวัติศาสตร์เขมรโบราณ มีชื่อของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ถูกกล่าวขานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชัยวรมันที่เจ็ด หรือสุริยวรมันที่สองผู้สร้างนครวัด แต่คุณรู้หรือไม่ว่ายังมีอีกหนึ่งพระองค์ กษัตริย์ที่ถูกลืม ถูกปิดบัง และไม่มีใครอยากพูดถึง ชื่อของพระองค์ไม่ถูกจารึกไว้ในหลักศิลาจารึกใด ไม่มีรูปปั้น ไม่มีพระราชวังที่ระบุว่าเป็นของพระองค์ แต่เรื่องราวของท่านถูกเล่าขานกันมาในเงามืดของประวัติศาสตร์เขมร สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง วันนี้ทางช่องส่องปาฏิหาริย์ขอนำพาคุณไปพบกับเรื่องราว ตำนานกษัตริย์ต้องห้ามแห่งเขมร กษัตริย์ผู้มีอำนาจจนเทพยังเกรง แต่กลับจบชีวิตอย่างน่าสะพรึงกลัว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามรับฟังพร้อมกันเลยครับ หากเอ่ยถึงอาณาจักรขอมโบราณ หรืออาณาจักรกัมพูชา ในยุคกลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราจะนึกถึงความรุ่งเรืองของศาสนาศิลปะ และสถาปัตยกรรมยิ่งใหญ่เหนือกาลเวลา โดยเฉพาะนครวัดและนครธมที่กลายเป็นมรดกโลก แต่ในเงามืดของนครธม มีตำนานหนึ่งที่คนพื้นเมืองยังคงหวาดกลัว เรื่องของกษัตริย์ผู้ไร้พระนาม ผู้ขึ้นครองเพียงชั่วครู่ แต่ทำให้ทั้งนครต้องสั่นสะเทือน และไม่มีผู้ใดกล้าเอ่ยนามของพระองค์อีกเลย นักประวัติศาสตร์หลายคนเชื่อว่า ระหว่างรัชสมัยของชัยวรมันที่เจ็ด และกษัตริย์องค์ต่อไป มีช่วงเวลาที่หายไปกว่า สิบห้า ปี ไม่มีหลักฐานว่ามีกษัตริย์องค์ใดปกครอง แต่ในตำนานพื้นเมืองของชาวบ้านรอบนครธมมีการพูดถึงเจ้าชายปริศนา ผู้ขึ้นครองราชย์หลังชัยวรมันที่เจ็ดล้มป่วย พระองค์ไม่ได้มีเชื้อสายตรงจากราชวงศ์แต่เป็นบุตรของพราหมณ์ผู้มีอาคมแก่กล้า ทันทีที่ขึ้นครองราชย์พระองค์ก็เริ่มแผ่พลังอำนาจอย่างรุนแรง สั่งให้รื้อรูปเคารพของเทพเจ้าฮินดู เปลี่ยนมาเคารพบูชาวิญญาณบรรพชน และเชื่อว่าตนเองเป็นเทพเจ้าที่กลับชาติมาเกิด หลังยุคของชัยวรมันที่เจ็ด กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรขอม อำนาจเริ่มอ่อนลงจากภายใน ชัยวรมันที่เจ็ดป่วยหนัก และการสืบทอดอำนาจกลายเป็นช่องว่างที่นำไปสู่ความวุ่นวาย ตามตำนานที่เล่ากันในหมู่พราหมณ์พื้นเมือง มีชายหนุ่มผู้หนึ่ง ชื่อของเขาไม่มีบันทึกในประวัติศาสตร์ รู้เพียงว่าเป็นลูกชายของพราหมณ์ผู้ทรงอาคมจากเมืองแถบตะวันตกของนครธม เขาไม่ได้มีสายเลือดราชวงศ์โดยตรง แต่สามารถคลองใจแม่ทัพและนักบวชบางกลุ่มได้ และแล้ววันหนึ่ง เขาก็ก้าวขึ้นบัลลังก์อย่างน่าอัศจรรย์ ไม่มีผู้ใดกล้าคัดค้าน ไม่มีแม้แต่การจารึกชื่อของเขาในเอกสารหลวง รัชสมัยแห่งความกลัว กษัตริย์องค์นี้ไม่สนใจการบริหารบ้านเมืองแบบดั้งเดิม พระองค์สั่งปิดวัดพุทธ เผาพระพุทธรูปในนคร และสถาปนาศาสนาแห่งบรรพชนใหม่ขึ้น ท่านอ้างว่า ตนเองคือผู้ฟื้นฟูจิตวิญญาณแห่งอดีตกษัตริย์ และมีดวงจิตของเทพเข้าสถิตในร่าง ทุกคืนแรมเดือนดับ พระองค์จะส่งเข้าพิธีกรรม โดยมีการบูชายัญหญิงพรหมจรรย์จากแต่ละหมู่บ้านเพื่อถวายวิญญาณบรรพชน ในบทบันทึกของพระภิกษุจากวัดพนมจันทร์หรือเขมรไทยตอนใต้ มีข้อความว่า นครทั้งนครเงียบงัน ไม่มีเสียงระฆัง ไม่มีเสียงสวด มีเพียงเสียงกรีดร้องของวิญญาณที่หาที่ไปไม่ได้ ด้านตะวันตกของนครธม มีปราสาทเล็กๆแห่งหนึ่ง ไม่มีชื่อ ไม่มีจารึก นักโบราณคดีฝรั่งเศสเคยตั้งชื่อว่าปราสาทเน็ก แปลว่าปราสาทแห่งงู ภายในเต็มไปด้วยลวดลายพญานาคพันรอบมนุษย์ มีหลุมลึกกลางศูนย์วิหาร บางคนเชื่อว่าเคยใช้เป็นบ่อบูชายัญ สิ่งที่น่าพิศวงที่สุดนั่นก็คือ ศิลาหน้าเดียวรูปวงรีที่อยู่ใจกลาง ไม่มีอักษร ไม่มีลวดลาย ไม่มีแม้แต่เศษทองหรือเครื่องบูชา แต่ชาวบ้านเชื่อว่า เป็นที่สถิตของจิตวิญญาณกษัตริย์ผู้ถูกลืม มีการเล่าว่าหากแตะต้องศิลานั้นโดยไม่มีการบูชาก่อน จะเกิดอาการคลั่ง เห็นภาพหลอน และเสียสติในเจ็ดวัน คำสาปและจุดจบที่น่าสะพรึง การกระทำของพระองค์ทำให้เหล่านักบวชที่หลบซ่อนรวมตัวกัน นำโดยภิกษุชราแห่งวัดพนมดา ซึ่งทำพิธีปิดผนึกวิญญาณ ในคืนที่ดวงจันทร์มืดมิด คืนวันนั้นมีฟ้าผ่าสามครั้งซ้อน เปลวไฟไม่ทราบที่มาโหมลามจากวิหารของพระองค์ พระองค์ถูกขังอยู่ข้างในไม่มีใครช่วย เชื่อกันว่า พระองค์ร้องไห้สุดเสียงขณะไฟเผาร่าง แต่เสียงที่เปล่งออกมานั้นไม่ใช่เสียงมนุษย์ ชาวบ้านผู้เห็นเหตุการณ์อ้างว่า มันคือเสียงของสัตว์บางอย่าง ที่ส่งเสียงโหยหวนดังก้องไปทั่วอาณาจักร ทำไมไม่มีใครอยากพูดถึง แม้หลายคนคิดว่านี่คือแค่เรื่องเล่า แต่สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ หลักศิลาจารึกในยุคนั้นถูกขูดลบ บางจุดของนครธมมีรูปแกะสลัก ถูกทุบจนเลือน เหมือนพยายามลบตัวตนของใครบางคน นักโบราณคดีฝรั่งเศสในสมัยอาณานิคม เคยค้นพบจารึกแผ่นหนึ่ง ที่พูดถึงองค์ราชาผู้ไร้ชื่อ พร้อมบทกลอนว่า เจ้านครคือเงาแห่งเงา คำสั่งของเขาทำฟ้าดินสะเทือน แต่ชื่อของเขาจักไม่มีผู้ใดจารึก การลบชื่อและการลบตัวตน หลังพระองค์เสียชีวิต เหล่าราชสำนักมีคำสั่งให้ลบจารึกทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเขา ทุบรูปสลักที่มีใบหน้าเหมือน เปลี่ยนศิลาหน้าปราสาทเป็นพระพักตร์กษัตริย์องค์อื่น นักโบราณคดีพบจารึกบางชิ้นที่ดูมีรอยเจาะสกัดอย่างตั้งใจ ลวดลายถูกรูดทิ้ง เหลือเพียงพื้นหินเรียบ มีเพียงคำว่า อาทกำบังที่แปลว่า ความลับถูกจารไว้ นี่อาจเป็นหลักฐานเพียงหนึ่งเดียวที่เหลือรอดถึงปัจจุบัน และอาจเป็นหลักฐานว่า มีใครบางคนเคยปกครองอาณาจักรในช่วงเงามืดนั้นจริงๆ ความลับยังคงอยู่ ปัจจุบันพื้นที่บางส่วนของนครธมยังคงถูกปิดห้ามเข้า โดยเฉพาะบริเวณวิหารร้างไม่มีชื่อทางตะวันตกเฉียงเหนือของวัดบายน นักสำรวจที่พยายามเข้าไป มักพบกับปรากฏการณ์แปลก เช่น เสียงกลองดังยามค่ำคืน เงาดำขนาดใหญ่ และในบางครั้งเครื่องบันทึกเสียงจะดับสนิททันทีที่เดินเข้าไป ชาวบ้านยังคงเรียกพื้นที่นั้นว่า พระราชวังต้องห้ามของผู้ไม่ถูกจารึก หลายคนเชื่อว่าตำนานนี้เป็นเพียงเรื่องเล่า แต่สิ่งที่ยังอธิบายไม่ได้นั่นก็คือ เหตุใดช่วงรอยต่อหลังชัยวรมันที่เจ็ด มีช่องว่างในบันทึกประวัติศาสตร์นานเกือบ ยี่สิบ ปี ทำไมภาพสลักจำนวนมากในนครธมจึงมีร่องรอยการทุบทำลายเฉพาะช่วงหน้าเดียว และทำไมปราสาทบางแห่งจึงไม่มีชื่อเรียกแม้แต่ในบันทึกฝรั่งเศส และสุดท้าย ทำไมคนพื้นเมืองในพื้นที่รอบนครธมจึงยังคงหลีกเลี่ยงการเข้าไปใกล้ปราสาทไร้นามนั้นในยามค่ำคืน กษัตริย์เขมรผู้ไร้พระนามอาจไม่มีอยู่จริงในหน้าประวัติศาสตร์ แต่ในจิตใจของคนที่อยู่ที่นั่น เขาไม่เคยหายไป เพราะบางครั้งประวัติศาสตร์ที่ถูกลบอาจจะน่ากลัวยิ่งกว่าประวัติศาสตร์ที่ถูกเขียน เราอาจไม่มีวันรู้ว่า กษัตริย์องค์นั้นคือใคร หรือแม้แต่ชื่อของพระองค์ แต่จงจำไว้ว่า ไม่ใช่ทุกสิ่งที่มนุษย์ควรค้นหา กษัตริย์ต้องห้ามแห่งเขมร ตำนานลึกลับที่ไม่มีใครอยากพูดถึง กษัตริย์องค์นี้มีอยู่จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงตำนานที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเตือนสติ แต่อย่างหนึ่งที่แน่นอน ชื่อของเขาอาจไม่ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ แต่ความน่ากลัวของเขากลับถูกเล่าขานไม่รู้จบ ในเงามืดของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ ยังมีบางเรื่องที่เราไม่ควรเอ่ยถึง เรื่องราวของกษัตริย์เขมรที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยนาม อาจเป็นเพียงตำนาน หรืออาจเป็นความจริงที่ถูกลบฝังไว้ในเงามืดของประวัติศาสตร์ แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่า ประวัติศาสตร์บางช่วงถูกลบไปด้วยเจตนาอะไร ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะเรื่องลึกลับแบบนี้ เรายังมีอีกมากมายที่คุณไม่เคยรู้ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปกับความจริงที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล